เขาเรียกว่ายังไงเนี่ยอย่าเพิ่ง เบื่อนะลูกอย่าเพิ่งเบื่อนะลูก นะ เรียนวิชาพระพุทธศาสนา อันนี้นะลูกมีเขาเรียกว่าลูกมีบุญมากนะลูกที่ได้เรียนวิชาพระพุทธศาสนาลูก เพราะว่าวิชาพระพุทธศาสนาเป็นวิชาความจริงลูก ไม่ใช่ของเท็จนะไม่ใช่ของเก๊นะลูกที่ลูกได้ฟังอยู่นี่นะ มันเป็นของแท้ลูกของจริง เรากำลังเรียนกับความจริงนะลูกนะ เพราะนั้นลูกอย่าเพิ่งเบื่อ ลูกน่าจะภูมิใจนะที่พระอาจารย์นะเพราะนั้นเราต้องวิ่งเข้าหาครูบาอาจารย์นะลูกนะอย่าไปอุกลัวอย่าไปอาย นะเนี่ยพระอาจารย์ไปที่บ้านโพนงามนะนักเรียนนะ ตัวเท่าพวกเธอนี่แหละ วันนั้นพระอาจารย์ไปงานกิจนิมนต์ เข้าไปเอ้า คนแก่เขาไปไหนหมดว่างั้นนะคนแก่เขาก็มีนะแต่ว่าเด็กมาพานำส่วนไหมอาจารย์ชยุทธเด็กนะ ตัวเท่านี้แหละเข้ามาพากล่าว อาราธนาศีล แล้วก็ ตอนเช้าก็ ถวายพาข้าวแม่โอ้ว่ะเด็กนะ ตัวเท่านี้แหละ เพราะว่าท่านอาจารย์มหานาคท่านฝึก ที่บ้านโพนงามนะลูกๆพระอาจารย์อยากให้เป็นอย่างนี้นะลูกๆถ้าลูกๆเป็นอย่างนี้ได้นะสุดยอดเลยนะลูกๆต้องเรียนเอานะคำถวายพาข้าวอย่าให้คนแก่เพราะว่านับวันคนแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเอานะ นับวันเพิ่นจะแก่ไปนะลูกเพราะนั้นลูกๆต้อง สืบทอดนะลูกนะไม่ต้องกลัว นะต้องเรียนเอานะลูกนะเรียนเอา จริงๆนะเนี่ยพระอาจารย์ไม่ใช่แต่ผู้ชายนะลูกหญิงผู้หญิงก็พูดนะ ที่บ้านโพนงามนะเขาเปลี่ยนกันเดี๋ยวก็ผู้ชายพูดเดี๋ยวก็ผู้หญิงโอ้บอกพระอาจารย์ไปดูมานะ เก่งนะเนี่ยพระอาจารย์อยากให้เป็นอย่างนี้ ไม่ต้องให้ผู้ใหญ่มาพานำเราจับเลยลูกนำเลยลูกถ้าเราได้นะอย่างสมองเราอย่างพวกลูกๆเนี่ยจะต้อง ดีแน่นอนสมองเนี่ยลูกสมองลูกๆเนี่ยตอนนี้นะ ท่องอะไรก็จำได้หมดพระอาจารย์เชื่ออย่างนั้นนะ นะ ถ้าลูกได้ตัวนี้เนี่ยสุดยอดเลยลูกนะ กล่าวอาราธนาศีลอย่างนี้ลูกต้องได้นะมะยังมันเตนะลูกนะวีซุงวีซุงกล่าวอาราธนาแล้วก็กล่าว ถวายพาข้าวพาเวรอะไรต่างๆเด็กได้หมดไหมบ้านโพนงามนะพาเวรพาอะไรโอ้ว่ะ ลูก ไม่เชื่อก็ลองไปที่งานถ้าไม่เชื่อพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์พูดเล่นนะ ลองถ้าใครมีญาติอยู่บ้านโพนงามนะ ลองไปดู นะขออนุญาตไปกับแม่ดูเด็กพานำจริงๆนะพระอาจารย์ไม่ได้โกหกนะเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวนี้แหละ ลองไปดูไม่เชื่อนะ เด็กเขาพานำจริงๆเก่งนะ มหานาคท่านอยู่วัดป่าองค์เดียวด้วย โอ้ เด็กเขาเก่งฉลาด สมองเขาดี ลูกๆนี่จะต้องได้แน่นอนแถวบ้านโคกหนึ่งเนี่ยโรงเรียนบ้านโคกหนึ่งนี่จะต้องเป็นแน่นอน นะ เดี๋ยววันต่อไปเราจะเอาชีตมาให้ ให้ไปท่องไปสวด จะได้พาคุณตาคุณยายพูด นะ จะได้เก่งขึ้น นะ เอาเข้าสู่ วิชาต่อไปนะลูกเข้าสู่เรื่องธรรมบทต่อลูกเมื่อกี้ที่พระอาจารย์พูดถึงเรื่องอะไรนะ พระอานนท์ใช่ไหมพระอานนท์ทีนี้ พระอาจารย์จะขอพูดอีกแป๊บเดียวลูกเรื่องก็จะกำลังจะจบแล้วหรอของนางโกกีลาหลังจากนั้นก็จะให้ท่านอาจารย์สุริยาท่าน นำภาคปฏิบัติแล้วก็จะจบเลยนะจะได้ปล่อยลูกๆกลับ นางโกกีลานี่ลูกทีนี้ นางโกกีลานี่ก็คุ้นคิดอยู่ในห้องนะลูกกระวนกระวายลูกเพราะ ก็ดีใจเป็นนางคนหนึ่งเนี่ยมาพูดนะลูกก็คือในวันนั้นนะ นางก็คือเพื่อนนะเพื่อนนักบวชด้วยกันนี่แหละผู้หญิงนะ มาทีนี้จะมาพูดกับนางโกกีลาบอกว่านางโกท่านโกกีลาว่างั้นนะท่านโกกีลา ท่านไม่ได้ออกไปต้อนรับพระพุทธเจ้าหรอว่าอย่างนี้นะไม่ได้ออกไปต้อนรับพระตถาคตหรอ แต่ที่แน่ๆนะบางอันนะเขาคุยกันนะลูกได้ยินนะเพื่อนมาพูดกับนางโกกีลาเพราะว่านางโกกีลาไม่มีโอกาสได้ออกไปไงลูกทีนี้ แต่ที่แน่ๆว่างั้นนะพระอานนท์จะต้องเสด็จตามมาด้วยนางโกกีลาพอได้ยินชื่อนี้นะลูก ท่านก็อุทานออกมาเลยนะเพราะว่าจากแต่ก่อนมันเขาเรียกว่าอะไรลูกคือกิเลสนะมันสงบอยู่นะลูกแต่ก่อนนะทีนี้พอได้ยินชื่อนี้ป๊อปขึ้นมามันจะฟุ้งขึ้นมาเลยนางโกกีลานะลูกคือจิตใจของท่านจะไม่สงบทีนี้พอได้ยินว่าพระอานนท์จะเสด็จมาด้วย ต่อมาทีนี้พระอานนท์พอจะออกพรรษาปุ๊บทีนี้พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาทำธุระมาทำภัตกิจมาทำที่สาวัตถีลูกพระอานนท์ก็มาด้วยทีนี้มาแล้วทีนี้ พระอานนท์ก็เสด็จตามมาด้วย ทีนี้ก็ได้มาเห็นนะลูกแต่ว่า พอทำพุทธกิจอยู่ที่สาวัตถี ในวันที่ท่านเสด็จมาเนาะมาแล้วทีนี้นางโกกีลาก็ไม่ได้ออกไปไหนนะนางโกกีลาก็อยู่ที่ อารามของนางนั่นแหละลูก ต่อมานางโกกีลาเนี่ยป่วยลูกป่วย คือลุกไม่ได้คือป่วยลูกป่วย นางเนี่ยป่วย คือป่วยอย่างหนักเลยนะนางโกกีลานะลูกเพราะอาจจะเป็นเพราะว่า คือกิเลสมันฟุ้งขึ้นมาหรือยังไงแล้วก็คือ ความป่วยของท่านก็เลยกำเริบนะลูกทีนี้นางก็ลุกไปไม่ได้ก็คือไปรับเสด็จไม่ได้ก็คือไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ ทีนี้พระอานนท์ก็เลย มองทีนี้เหลือมองหาโกจิลาก็ไม่เห็นทีนี้ก็เลยถามว่าโกจิลาเป็นอะไรมานะ ก็เลยได้ยินข่าวว่านางโกกิลาไม่สบายนะลูกทีนี้พระอานนท์ก็จะไปเยี่ยมทีนี้ไปเยี่ยมพระอานนท์ก็ไปทีนี้วันนั้นนะพระอานนท์ก็เลยหาโอกาสไปเยี่ยม ทีนี้ก็ไป กับเพื่อนภิกษุด้วยกันนั่นแหละเข้าไปที่สำนักของภิกษุณีลูกเข้าไปทีนี้พระอานนท์ก็ไปถามไข้ไปถามการไม่สบายลูก ทีนี้พระอานนท์ก็เลยมีเอาละว่าเราจะได้พูดให้นางโกกิลาฟังสักทีว่างั้นนะลูกพระอานนท์ก็เข้าไปทีนี้ก็ไปพูดแล้วทีนี้ไปเทศให้ฟังลูกเทศเกี่ยวกับ ความรักนี่แหละลูกความรักความรักมันเป็นยาพิษท่านว่างั้นนะลูกความรักก็คือความร้ายพระอานนท์พูดนะลูกคือมันเป็นคำสอนนะลูกตั้งใจฟังให้ดีๆนะแต่ก่อนนะแต่ครั้งพุทธกาลสมัยพุทธเจ้านะพระอานนท์บอกกับนางโกกิลาบอกว่าความรักนะคือความร้ายนะลูกนะเป็นยาร้ายนะลูกเป็น ถ้าใครมีความรักขึ้นเนี่ย มันจะกัดกินหัวใจนะตัวนี้เขาเรียกว่ากิเลสนะลูกคือท่านสอนดีมากเลยนะลูก มันจะกัดกินอย่างเงี้ยท่านก็พูดไปพระอานนท์นะพูดให้นางโกกิลานางโกกิลานะเสียใจอย่างมากเลยลูกคือพระอานนท์นะไม่ เขาเรียกว่ายังไงลูกแต่ก่อนนางโกกิลานะรักนะลูกนะรักพระอานนท์รักจนหมดหัวใจ แต่ว่าพระอานนท์นะไม่เขาเรียกว่ายังไงนะไม่ดูดำดูดีก็คือไม่มีรักตอบเลยลูกคือพระอานนท์เนี่ยท่านบวชกับพระพุทธเจ้านะลูกนะท่านเห็นหมดนะลูกเห็นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานะลูกเห็นว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะลูกนะเห็นว่าความไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะลูกแต่ว่านางโกกิลาก็หลงรักนะลูกทีนี้นางโกกิลาก็รักคือพระอานนท์แทนที่จะบอกว่ารักนิดเดียวก็ไม่มีนะคือพระอานนท์จะสอนอยู่ตลอดนะสอนนางโกกิลาบอกว่าอย่ามีรักเลยนะน้องหญิงว่างั้นอย่ามีรักเลยนะเรามา ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาเถิดนะน้องหญิงว่างั้นเรามาสร้างบารมีด้วยกัน นางก็พอได้ฟังแค่แล้วนางก็ปลงใจอย่างนี้ลูกนะนางโกกิลาก็ปลงใจเมื่อไม่มีรักแล้วทีนี้คือพระอานนท์นะท่านรักพระพุทธเจ้านะลูกนะพระอานนท์ท่านพูดนะลูกนะนี่นะลูกฟังให้ดีๆนะลูกนะฟังให้ดีๆนะ พระอานนท์นะท่านบอกว่าท่านรักพระพุทธเจ้า จนหมดหัวใจแล้วนะลูกนะ นางโกกิลารักพระอานนท์ทีนี้นะ จนหมดหัวใจแต่ว่าพระอานนท์บอกว่าเราไม่ได้ไปรักใครอีกแล้วเรารักพระพุทธเจ้าจนหมดหัวใจแล้ว นะลูกนะทีนี้นางโกกิลาก็ ก็ ปลงใจแล้วทีนี้ พอพระอานนท์พูดนี้จบทีนี้พระอานนท์ก็ลากลับไปที่พักของตนเอง นางก็ ปลงใจทีนี้ ต่อมาทีนี้พระพุทธเจ้าก็เล็งข่ายพยานแล้วว่าใครจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์บ้าง พระพุทธเจ้าก็เลย เล็งข่ายพยานไป คนที่ติดอยู่ในข่ายพยานของพระพุทธเจ้าคือใครลูกรู้ไหม ข่ายของนางโกกีลาลูกโกกีลาท่านทำความเพียรคือท่านตัดรักตัวนี้ได้ลูก นางก็เลยทีนี้พระพุทธเจ้าก็สดับไปแล้วทีนี้ก็พูดสุรเสียงออกมานะลูกว่าความรักคือความร้ายความรักเป็นยาพิษบอกตัดสอนบอกว่าให้ตัดความรักตัดกิเลสตัณหาลูกนางก็ส่งใจไปตามกระแสธรรมะลูกแล้วก็นางก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ลูกได้บรรลุธรรมนะลูกนะแล้วก็มีพระภิกษุณีเกิดขึ้นนะลูกนะนางโกกีลาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยลูกนี่คือเรื่องราวของนางโกกีลาลูกอ้าวจบลงนะธรรมบทเรื่องนี้ต่อไปลูกทีนี้เข้าสู่ภาคปฏิบัติแล้วนะต่อไปจะมอบไมค์ให้ท่านพระอาจารย์สุริยานะเอาทีนี้ตั้งใจนะลูกนะ
เอา เดี๋ยวเข้าสู่ภาคปฏิบัตินะ ลูกนักเรียน นะอย่านั่งใกล้กันลูก ห่างศอกหนึ่งเอาเป็นแถวดีๆเดี๋ยวจะพักขึ้นคาถาแล้วนี่ขึ้นคาถาแล้วต้องเงียบนะ ถ้าไม่เงียบจะเป็นบาป เอานะทีนี้ <laughs> เอา เราต้องทำสมาธิสัก5 นาที10 นาที 10 นาที นะตั้งใจขันติคือความอดทน อดทน ต่อคุณงามความดี ใกล้จะถึงวันพ่อแล้วต้อง ปฏิบัติให้คุณพ่อ คุณแม่เลี้ยงเรามา จนเติบใหญ่วันนี้ นะ ตั้งจิตตั้งใจ เอาทีนี้พนมมือไว้ที่อก
พนมมือลูกพนมมือ
เอาขึ้นคาถาแล้วนะขึ้นคาถาต้องเงียบนะ พูดตามนะอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ขอคณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ ขอจงบังเกิดมี ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะทำให้แจ้ง ให้รู้ และตั้งสติรู้ ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน เจ็ดหนและร้อยหน ร้อยหนและพันหน เพื่อความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด อ้าวทีนี้เตรียม หลับตา นั่งขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น หายใจเข้าพุ กั้นไว้หน่อย หายใจออกโธ หายใจเข้าพุ หายใจออกโธ หายใจเข้าพุ หายใจออกโธ เอาสติของเราไปกำดูลมหายใจเข้าออก เอาสติของเราไปจับที่ปลายจมูกหรือว่าสะดือของเรา หายใจ หายใจพองหายใจพองหายใจออก แวบ ยุบหนอพองหนอก็ได้ ถ้า ถ้าใครถนัดทางไหนถนัดทางยุบหนอ พองหนอ หรือว่าพุทโธก็ได้หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ นั่งดูลม ของเรา จับลมของเราเวลาหายใจเข้าก็ดูที่ปลายจมูกก็ได้ เอาสติกำหนดที่ลมที่ปลายจมูก หายใจเข้า รู้ หายใจออกรู้ อย่าให้เผลอสติ อย่าให้จิตมันฟุ้งซ่าน คิดนั่นคิดนี่ ก็เอาสติดึงกลับมา มาดูลมหายใจเข้าหายใจออกเหมือนเก่า วันนี้ เราก็ได้ทำคุณงามความดี เนาะ ความดีอยู่ในศีลในธรรม สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจของเรา ไม่เผลอสติ เอาสติของเราจับที่ลมหายใจเข้าหายใจออก จิตของเรามัน เปรียบเสมือน ลิงมัน แวบไปแวบมาจิตของเรา เดี๋ยวคิดนั่นคิดนี่ ถ้ามันคิดออกไปทางอื่นก็เอาสติดึง เข้ามาจับที่ลมหายใจของเราเหมือนเก่า จนกว่าจะได้เวลา